ผมให้ยายนะ โอเคไหมคะ
โอ้
โอเคไหมคะ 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 โอเคค่ะ
โอ้ยปวดฟันโอ้ยปวดฟันเลย
อ๋อปวดฟันอีกแล้วเหรอ ทำอะไรมาถึงปวดแต่ฟันจังเลย
กินดู อะไรอะไร
อ้าหน่อยอ้าหน่อย
เออ
เออ
อันนี้พออันนี้ปวดฟันเนี่ย
นี่ไหน
อันนี้ปวดฟันอันนี้มีอันนี้นะ
อันนี้มีอันนี้เหรอ
โอ้
ปวดฟัน
โอ้ยเราปวดฟันมาก
อ่ะ มาทำผมให้ยายหน่อยอ่ะ
โอ้ย
เอาขึ้นมานั่งตรงนี้มาหวีให้ยายหน่อย
ปวดฟัน
ไหว
โอ้ปวดฟัน โอ้ปวด
เอาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ
ปวดฟันปวดฟันอ่ะ
เอาหนูขึ้นข้างบนนี่ค่ะ
จานปวดฟันทำไมปวดฟันมาก
อันนั้นไม่ได้ลูกอันนั้นไม่เอาอันนี้แม่อันนี้ไม่เอานะคะอันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้หายละอันนี้เสียหายหลายแสน
มันมาปวดฟันเลย
ไหน
ปวดฟัน
นี่ไงยางค่ะยางมาแล้ว
โอ้ยปวดฟันมาก
โอ๊ยปวดฟันมากเหรอ ปวดฟันมาก
ปวดท้องอ่ะ
อ๋อปวดท้องมากเหรอจะให้ยายทำยังไงอะลูก โอ๊ยมามาคุณหมอคุณหมอคุณหมอช่วยหมอช่วยหน่อยหมอ เอาเฮ้ยดีดยาง ให้ปวดฟันปวดท้องเหรอคะ
ปวดท้อง
โอ้ยไหนดูก่อน โอ้มีคนทำผมให้ยายแล้ว เดี๋ยวตรวจก่อนนะ
ปวดท้อง
อุ้ย อุ้ย โอ้ย ยังไม่ขี้เนี่ย
ปวดท้อง โอ้ยปวดท้อง
ต้องผ่าขี้ออกก่อน อย่าร้องนะไม่เจ็บหรอกแป๊บหนึ่งหน่อยเดียวเองเสร็จแล้วกินยานะ กินยาก่อนนะ อ้าม หายแล้วกลับบ้านได้ค่ะ กลับบ้านได้
ของเล่น
ฮะ
ของเล่น
ของเล่นที่ไหนอะลูก
ของเล่น
ของเล่นเหรอ
ของเล่นหนู
อ๋อ ให้ให้ของเล่นกลับบ้านให้ของเล่นกลับบ้านนะ โอเคบ๊ายบาย
อะไรคือหมา
จ้าบ๊ายบายคุณหมอ
ปวดท้องกันเลยปวดท้องกันเลย
อ้าวคนนี้มาอีกแล้วอ้าวคนนี้ก็ปวดท้องมา โอ้ย คนนี้ปวดท้องเป็นอะไรมาคะ
ไม่เคยอ่ะ
ปวดท้องหรือปวดฟัน ปวดฟันเหรอคะไหนนะคุณหมอดูก่อนนะ โอ้โหแปรงฟันแล้วเนี่ย หาฟันขาวสะอาดจังเลยเอาเรียกยาไปกินนะ กลับบ้านนะนี่ของเล่นนะ ของเล่นนะคะ
พี่
ค่ะ ของเล่น
พี่พีมันจะ
ยางมัดผม บอกไปใส่นอกกัน
มันเจ็บ คุณหมอตา
จ้า
คุณหมอตาปวดท้องเจ็บแผลด้วย
อ๋อตรงนี้ก็มีแผลตรงนี้ก็มีแผลปวดท้องโอเคโอเคแล้วคุณหมอทำให้โอ้ยอยากมัดผมขอไปซ้าย
ไม่ทำให้
คุณได้อยากมัดผมย่ายไป
เอาทำไมไม่ต้องบอกคุณหมอให้
อ่ะคุณหมอทำมาไงอะลูก
ข้อหมอผมอ่ะ
คุณหมอห่มผ้านะโอ้
ไม่จะตั้งใจอยู่นี่อยู่นี่
ย ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ไม่ ไม่กับไม่ก่อนนะ
เอามาก็มากันนะเอาเอาเอาสองคนเลยเหรอ
เอาบ่อยบ่อยบ่อยแม่อาจารย์คุณหมอตา
อ่ะคุณหมอจ้า
คุณหมอบอกว่าวันนี้
อ่ะนี่คุณคนนี้เป็นอะไรคะคนนี้
คนท้องเรื่องผมปวดท้อง
เอาปวดท้องมาเหมือนกันเหรอคะยายหมอดูก่อนนะโอ้โห อันนี้ต้องเข้าห้องน้ำค่ะคนนี้เต็มเลยท้องเต็มไปเข้าห้องน้ำนะคนนี้นะ โอเคโอเคไหมคะ
ปวดท้องจังเลย
โอ้ย เอาดูดู
แค่ ที่ก่อน
โอ้โทรศัพท์ยายโทรศัพท์ยายอยู่ตรงนั้น
มาจะเนื้อที่ก่อน
อ่าอ่าจริง
อี ที่เด็กกดกุด
อ่ะ โอเคโอเค โอ้ขอบคุณค่ะ เอามามาคนนี้ปวดท้องมาคนนี้ปวดท้องมาเหรอโอ้ยแต่งหน้าก่อนนะแต่งเอาสับผมก่อนนะ
เอามาเจ็ดจุด
โอ้ย เอาเจ็บตัวตัวเป็นไรจ๊ะ
คุณหมอเจ็ดจุด
แพมเพิร์ด โอ้แพมเพิร์ดเข่าด่างอีกแล้ว มันบูพลอยเพเพชรนี่เอาเรียบร้อยค่ะ
ไม่เยียบ
เรียบแล้ว
ไม่เยียบหรอ
เรียบแล้วเรียบแล้วค่ะ
มันเยี่ยมเลยเลย
ไปไปไปเอาคนไข้ไปเอาคุณหมอคุณหมอไปเอาคนนั้นมาคนนั้นนอนทำอะไรอ่ะไปเอามาเร็วๆเอามา
คุณหมอทำแหละ
อ่ะเขาเป็นอะไรมา ฮะ
เขามันเป็นน้องแผล
มันเป็นลมเหรอเฮ้ยเขาเป็นลมเหรอ
เขามันเป็น
เฮ้ย มันคนลมต้องเป่าปากนะ เป่าปาก เหรอเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เป็นอะไรมา
นอนดับนอน คนนี้อภิจังของ
โอ้โหคนนี้มีมีตังมาไหมเนี่ย มีตังไหมใส่ชุดสีส้มเหมือนหนูเลย
น้องแต่พูดถึง
เฮ้ย ยาอบสมุนไพรอะไรเนี่ย
นอนเร็วนะนอน
อ่าเอาห่มผ้าห่มผ้าให้หน่อย อ่ะพี่พลอยห่มผ้า
ของพ่อไม่มีเลย
คนสวยมาแล้วสวัสดีค่ะ
น้อง น้องน้องไม่มีมันจีบแผล
อืมเอาจ้า
น้องปวดท้องมาถ้าแจ๊ไม่เจ็บน้องปวดท้องตรงนี้
แจ่มแก้มบ่แก้มบ่ โอ้น้องปวดท้องเหรอลูกโอ้น้องส้มมา น้องส้มมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเครื่องมือก่อน เอาเอาเครื่องมือมาตรวจหน่อยเอาเครื่องมือมาใส่หูฟังหน่อยใส่หูใส่หูเอาใส่หูเอาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เอ้า เอ้าดูแล ไม่ทำไมนะ
อ๋อ เอามันหลุดแล้วเหรอ
มัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้มันพี่ตัวจะ
เออนี่ไง
ก็ออกบอก
อ่ะตรวจคุณหมอใส่หู
แขนแขนก็มันโรคกูปวดท้อง
จ้า อ๋อ คนนี้ กินอาหารไม่ย่อย
มันหาเลย
กินอาหารไม่เคี้ยวอ่ะ โอ้โหคุณหมอใส่หูหน่อยจะได้รู้
น่าดูจังหรือนี่
คุณหมอต้องใส่หูด้วยอ่ะคุณหมอใส่หูก่อน คุณหมอใส่หูหูด้วย โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายคุณหมอ
บ๊ายบายคุณหมอ <laughs> คุณหมอยังไม่ได้ตรวจเลย คุณหมอยังอันนี้นี่ค่ะตรวจคนนี้ค่ะ เอามาตรวจคนนี้ค่ะตรวจคนนี้ค่ะ
ต้องเราจะต้องโดดแล้วอ่ะ
อ๋อตรวจคนไหนดี คนไหน
แต่ผมพ่อพี่ดีคน
โอ้ห่มผ้าได้เหรอห่มผ้าหน่อยห่มผ้าอ่ะ
มัน เจ็บมาก
อ่ะหมอหมอพลอย
อื มตา
หมอพลอยอ่าห่มผ้าให้พี่ส้มหน่อย
มาไปไปน้องไม่ตัวสวยแล้วมาไปพี่ร้อยน้องไม่ตัวสวย ตา ตาจับหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ หางใครอ่ะ
ทำให้ฉันดูแล้วนี่
หางเพชรหลุดแล้ว <laughs> ไหน ไหน เฮ้ย หางหลุดเมื่อไหร่ เอ้า ใครทำหางหลุด
ไม่ไม่รู้
เอ้า มาแล้ว เอาหลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้ว หลุดแล้วมาแล้ว
วิ่งมา
เออโอ้มา
ว้ายว้ายอยากดู